ขอโทษนะครับ คือเราเคยเจอมาก่อนหรือเปล่าครับ ใช่ชื่อมินหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เหรอจำเราได้ไหม เราสุชาติ จำไม่ได้เหรอไม่ไม่ได้ชื่อมินเหรอ คือว่าคุณน่ารักมากเลยครับตอนนี้ก็ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วผมมีอะไรจะให้อะครับ ช่วยรับไว้หน่อยได้ไหมครับ
อันนี้เรื่องรายการ
ไป คือผมชอบชอบจริงๆ ช่วยรับดอกไม้ผมได้ไหมครับ ถ้าไม่รับจะคุกเข่าแล้ว รับรับดอกไม้หน่อยได้ไหม รับดอกไม้ โอเคจบ ขอโทษครับ วันวาเลนไทน์มีคู่หรือยังครับ
ขอโทษนะครับ วันวาเลนไทน์นี้มีคู่หรือยังฮะ
ขอโทษนะครับ วาเลนไทน์นี้มีคู่หรือยังครับ
ถ้ายังช่วยรับดอกไม้ให้หน่อยได้ไหมครับ ช่วยรับดอกไม้ให้หน่อยได้ไหมครับ สุขสันต์วาเลนไทน์นะครับ ขอบคุณครับ
วันวาเลนไทน์นี้มีคู่หรือยังครับ <laughs>
ยังก็บอกไว้ดิ
เอ่อถ้ายังรบกวนรับดอกไม้จากผมได้ไหมฮะ
รับไม่สิ
เดี๋ยวให้คนนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ถ้ายังไม่มีผมขอมอบดอกกุหลาบไปให้ดอกได้ไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
อันนี้เป็นโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าวาเลนไทน์มีคู่หรือยังครับขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าใกล้วาเลนไทน์นี้มีคู่หรือยังครับ
อ๋อยัง
คือว่าถ้าไม่เป็นการรังเกียจผมขอมอบดอกกุหลาบสื่อแทนความรักได้ไหมครับ
เออทำไมอะคะ
ช่วงนี้ใกล้วาเลนไทน์แล้วอะครับขอมอบให้หน่อยได้ไหมครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอมมี่ค่ะ
เอมมี่เหรอครับ ถ้าไม่รังเกียจจะขอเบอร์ได้ไหมครับ ถ้าเป็นเฟซได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับตอนนี้ไม่มีเน็ตนะครับเดี๋ยวช่วยพิมพ์ชื่อเฟซได้ไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ถ้าไม่รังเกียจช่วยรับดอกกุหลาบที่แสดงสื่อวาเลนไทน์ได้ไหมครับ ช่วยรับหน่อยได้ไหมครับ
เออ จริงเหรอพี่เอาคืนได้ปะ
ไม่ได้ให้แล้ว อันนี้ก็คือหัวใจพี่นะพี่มอบให้น้อง
ค่ะพี่
ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ วันวาเลนไทน์นี้มีคู่หรือยังครับไม่เป็นการรบกวนผมขอมอบดอกกุหลาบให้ได้ไหมครับเป็นการสุขสันต์วาเลนไทน์อะครับ ได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ คนนี้ด้วยได้ไหมครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ อีกคนหนึ่งครับ ขอบคุณมากนะครับ
นี่อะไรเหรอคะ
เปล่าครับผมแอบปลื้มพวกคุณนะครับขอบคุณครับชื่อ อิง คนนี้ชื่อ
หมวยค่ะ
หมวยคนนี้ชื่อหมวยหมิว
ไม่ใช่
หมวย
หมวยเหมียว
หมวยเหมียวอิง โอเค ขอบคุณ
เดี๋ยว
ขอบคุณนะ
เดี๋ยว
ทำไม
จริงปะเนี่ย เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ ขอโทษนะครับ เออไม่ทราบว่าเราเคยเจอกันมาก่อนไหมครับ ชื่อมินหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
Ratchet bitch.